สวัสดีครับผมแอดมินเพจจาก digimon.in.th นะครับ บันโจ Digimon Master วันนี้ก็จะมารีวิวเกี่ยวกับDVD ลิขสิทธิ์แท้ Digimon Tamer นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ออกมา แล้วทั้ง 3 ภาคนะครับสำหรับ DVD Digimon ถูกลิขสิทธิ์ ที่ หากันได้ยากซึ่งแต่ก่อนก็เป็นแค่แผ่นเถื่อน V2D นะครับ แต่ตอนนี้ก็ออกมาเป็นแผ่นแท้ให้เราเก็บสะสมแล้ว เรามาดูแพ็กเกจของพวกเขากันดีกว่าครับถ้าอย่าง ความแตกต่างระหว่าง ภาค 1 ภาค 2 ภาค 3 นะครับ ภาค 1 กล่องจะเป็นสีแดงนะครับแล้วก็ ภาพของ screenshot ของตอนเนี่ยมันยังไม่มีมาให้ครับก็ จะมีมาก็ในแผ่นที่ 4 แผ่นนี้ครับ ข้างหลังก็จะมี ภาพ screenshot ของแต่ละตอนออกมาให้นะครับ เรามาดูข้างในกล่องดีกว่าครับว่า สภาพแผ่นมันเป็นยังไง นี่ครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับเราลองมาดูของภาค 2 กันดีกว่า สำหรับตัวภาค 2 เนี่ยครับ ตัวกล่องจะเปลี่ยนจาก ที่ภาค 1 กล่องสีแดงนะครับก็จะเปลี่ยนเป็น สีดำตามปกติของ DVD นะครับ ส่วนภาพข้างหลังก็ แตกต่างจากภาค 1 ที่ว่า มี 6 ตอนต่อแผ่นแต่ของภาค 2 จะมี 5 ตอนแล้วแผ่นหลังๆก็จะเป็น 6 ตอนเหมือนเดิมครับ เรามาดูข้างในนะครับ ก็ นี่ครับภาพ ในการสกรีนแผ่นก็ไม่ค่อยจะสะดุดตาสำหรับผมสักเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เรามาดูของภาค 3 นะครับ ลายถ้าเทียบกับปกของภาค 1 และ ภาค 2 กับภาค 1 เนี่ยครับ ภาค 3 เนี่ยจะดูโอเคกว่าในเรื่องของการดีไซน์ ก็ด้านหลังเราจะเห็นนะครับมี screenshot ของแต่ละตอนมาให้ มาดูข้างในกันดีกว่าครับ ก็ถือว่าพอรับได้นะครับกับ การสกรีนแผ่น กับภาพ ดูกันขนาดแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นพรีวิวให้ดูนะครับสำหรับ ข้างในของ Digimon Tamer แผ่นแรก
今こそ走り出せ。地図にはない場所へ。恐れるものなんて何もない。小さな胸にはだけ詰め込んで、雨の中一人きり。ポケットの中は。
Wanna be the biggest dreamer 全速力で未来も今も駆け抜けろ。そう僕は気づいたんだ。ずっと宿題忘れた。それは一つの謎謎謎。僕は誰なんだろう。スライディングしてすりむけてさ、痛くたってね。すぐ立ち上がらなきゃチャンスは逃げてゆく。わかってるさ。 Bigger bigger biggest dreamer 夢見ることが全て始まり、それが答えだろう。誰より遠くへ飛んでみせるよ。全ての明日を貫いてらピザピが今全速力で未来も今も駆け抜けろ。
名前はギルモン。爬虫類型のウイルス。ごめんなさい。真面目にやります。